ามาดูเบื้องหลังการถ่ายแบบเพอพีทบุกไฟเบอร์ ete, uk, iber, กับน้องเบลล่านะคะจะบอกว่ากว่าจะได้ภาพสวยๆงามๆเนี่ยน้องเมื่อยเลยนะคะทุกคนเพราะว่าคือท่าสวยมากและภาพออกมาคือสวยมากจริงๆค่ะน้องเบลล่าเป็นคนที่สวยสะกดจิตสะกดใจเราอยู่ข้างๆเรายังเขินเลยทุกคนฝากด้วยนะคะสําหรับใครที่มีพงุงหรือชอบทานชามบูมหมูกระทะน,นะคะเพอพีทบุกไฟเบอร์ซองเนี้ยซองเดียวเอาอยู่เลยจริงๆค่ะเรายืนหนึ่งมากๆเลยในเรื่องของไฟเบอร์นะ ไยเบอร์นี้ช่วยให้คนลูกสามงหน่อยเนี่ยพุงแบนลาบมาแล้วนะคะทุกคนไม่ว่าไขมันที่ติดอยู่ตามผนังลำไส้นะคะมันก็สามารถลากเอาออกมาได้ค่ะดูสิคะสวยงามมากเลยทุกองค์ประกอบคือแบบโอ้ยละลายไปหมดเลยค่ะตอนนี้สินค้าได้วางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะคะหาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายเลยค่ะรับรองว่าซองเดี๋ยวก็ติดใจเลยนะคะเพราะผลลับมาชัดเจนมากแม่กินอะไรเข้าไปกวาดหมดไม่เหลือ และก็ยังช่วยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันได้ด้วยนะคะบอกเลยเด็ดสุดๆ